พี่ป๊อปแค่มาพูดกับเด็กๆม.4 ว่าสำหรับการแยกตัวประกอบพหุนามแบบเนี้ยที่เป็นกำลัง3หรือกำลัง4ก็ตาม จะมีเด็กหลายๆคนทำไม่ได้ เยอะมากในห้องสดคือเยอะมาก สอนกันเป็นชั่วโมงจนกว่าจะทำกันได้ แล้วก็โอเค ปลายทางก็ทำได้ตอนแรกครึ่งหนึ่งกลายเป็น 60 70 80% แต่มันก็ยังไม่ 100% วันนี้ มาแนะนำแหล่งที่จะเรียนคลิปเรื่องนี้อย่างละเอียด ให้มาสอนตรงนี้คงสอนไม่ได้ คือสอนได้แต่ว่ามันไม่ละเอียดพอ เดี๋ยววันนี้บอกแหล่งที่จะให้พวกน้องไปเรียนอย่างละเอียด ให้หนูกดค้นหาคำว่าการแยกตัวประกอบ พหุนาม ดีกรีสูง ครับ มันจะมี2 episode เป็น EP 1 กับ EP 2 ครับ ในนั้นพี่ป๊อปสอนโคตรละเอียด น้องๆไปค้นหาใน ตัวนี้ คณิตศาสตร์พี่ป๊อป แล้วก็ เจอแน่นอน แล้วมันละเอียดมาก พี่ป๊อปแนะนำเลยนะครับว่า save 2คลิปนั้นเก็บไว้ แล้วก็หมั่นเพียรดู ค่อยๆดูให้เข้าใจ มีใครจะถามในนั้นได้ แต่ว่าส่วนมากเด็กที่เรียนจะบอกว่า โอ้โห พี่ป๊อปละเอียดมาก ละเอียดมาก แล้วก็รู้เรื่องเลย ทะลุเลยนะครับ ก็ลองไปเรียน2คลิปนั้นดู แล้วก็ค่อยมาลองดูว่าหนูทำโจทย์ข้อนี้ได้ไหม ถ้ายังไม่ได้ ไลน์มาหาพี่ป๊อป direct message มาหาพี่ป๊อปเลย เดี๋ยวพี่ป๊อปส่งคลิปเพิ่มให้อีก ยังมีอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะ วันนี้มาบอกแหล่งค้นหาความรู้ เหมือนคล้ายๆห้องสมุดนะน้องๆ ไปติดตามแล้วกันเพจคณิตศาสตร์พี่ป๊อป หรือไม่ก็ TikTok คณิตศาสตร์พี่ป๊อป โอเคนะครับ